ก็สวัสดี
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
FC นะครับวันนี้
เอาลาวเอาไทยมานี่
เอาเว้าทั้งไทยทั้งลาวปนกันเนาะ
โอเคโอเคเพราะว่า เราเป็นคนไทยแต่เราพูดอีสาน
ได้
ว่านั้นได้สองภาษา
เราได้เอ๊ะสองภาษา
แต่ภาษา อังกฤษก็ได้ a little a little
<chuckles> เนาะ วันนี้ก็ มื้อนี้ก็มาทักทาย FC คือเก่านะครับมื้อนี้เป็น
เออ
ยามมื้อแลงคือเก่านะครับเพราะ
เนี่ยวันแรกอากาศดี
<chuckles> ว่ายามมื้อแลงอากาศดีนะครับ <chuckles>
โอ้โหบ้านคุณครูรัตนี่สุดยอดเลย
อยู่บ้านคุณครูรัฐนี่อากาศดีมากๆเลย
อากาศดีใครอยากมาเที่ยวมาเลยนะคะนี่
อืม
มีศูนย์อาหารจ่ายเองกินเองทุกอย่างวิวสวยๆว่ายังไงคะ
เออ วิวสวยๆนะครับ
FC เอาขอถามเจ้าแน่ว่าต้นไม้ใหญ่ๆนี่รากเหง้าของมันน่ะ
อาว่า
เลิกบ่
คือโดยหลักการเนาะ ต้นไม้มันจะใหญ่ขนาดไหนมันก็ต้องหยั่งรากลึกลงไปเพื่อมันจะได้ไม่โค่นล้มนะเป็นตัวยึดเหนี่ยวของ
ถ้าสมมุติว่าเจ้าไปถอนนี่ถอนได้บ่
เฮ้ยบ่ได้แล้วเนาะต้นไม้ใหญ่ก็สิใช้รถแมค
รากอย่างลึก
อา
รากอย่างลึก
ก็สิใช้รถแมคโครพู้น <chuckles>
ถอน ต้นไม้ก็ถอนยากเหนื่อยแม่นบ่
อา แม่น
หรือแม้กระทั่งบาดเจ็บแม่นบ่
อืมใช่
มันทุกข์บ่บาดนี่เจ้าเจ็บนี่เจ้าดึงรากต้นไม้ต้น่
โอ้ใชๆต้นไม้เขาก็มีชีวิตเนาะเขาอาจจะมีจิตใจก็ได้เดะ
ทุก เจ้าไปถอนขึ้นมาถอน่ขึ้นมากะ
ถูกต้องบ อา
ยาก
ใช่
แม่นบ่ยากรากมันอย่างลึกถอนขึ้นมากะเมื่อยห้าวเหนื่อย
แม่นๆอา แม่น เนาะ <chuckles>
ใช่ไหมคะก็เหมือนเราห้าวเหมือนเจ้าเหมือนข่อยนี่ล่ะ
เออ
ไปผูกชีวิตไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งสัตว์สิ่งของหรือสถานที่อะไรต่างๆมาไปผูกชีวิตไว้
ได้ไหม
ถ้าได้ผูกชีวิตไว้ว่าเรา
กับสิ่งเดียวนี่บ่
อันนี้เป็นของเรา อ๋ออันนี้เป็นของเรารถก็เป็นของเราบ้านเป็นของเราสิ่งของสัตว์แมวหมาอะไรเป็นของเราเราไปยึดไว้ตรงนั้นว่าเป็นของเราแต่ถ้าสิ่งเหล่านั้นมันแตกมันเสื่อมสลายไปหรือมันเปลี่ยนแปลงไปหรือมันจากเราไปเราถูกบ่
อ๋อ ถูก
ถูก
เราก็ต้องเสียใจเพราะเราไปยึดติดถูกไหม
เสียใจเราไป ใช่พระพุทธเจ้าเพิ่นถึงบอกว่า
อา อา
รากเหง้าของความทุกข์ก็คือ การยึดติดนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณยึดติดอะไรตอนนี้เบาๆลงเพราะว่าเราแก่แล้วอายุจะ60 แล้ว
อืม <chuckles> อ๋อ คือตอนนี้ไม่ยึดติดอะไรแล้วเนาะ <chuckles> เราปลงหมดแล้ว
ปงหมด
<laughs> เหลือแต่
ระวางปงแล้ว
คือเราไปวัดมาหลายวัดแล้วนะ
มัน ไม่ใช่มันร้อนเราเลยปงถ้าไม่ปงไฟก็จะไหม้หม้อ
อา
ปงคือ
นี่กระดิ่ง
ปงปงคือปงภาษาเราย
<chuckles> วางไว้ อา
กลงยกลง
ปลงถ้าเป็นทางอีสานนี่หมายถึง
ปง
เอาวางไว้เอาปลงไว้น่ะปลงไว้คือปลงไว้แล้วย่างหนีนั่นน่ะเขาเอิ้นปลงเนาะ
ปงไว้วางไว้ ปง
แต่
ก็เบาดิ
ถ้าเบาสิ
เบาสิ
เราไม่ถือไว้เราปลงน่ะเหมือนวางไว้มันก็เบาใช่ไหม
เราสมมติว่าเรา ยกอะไรมาอย่างนี้เราปงไว้ปงไว้ก็คือว่า
มันหนักเราก็ปลงไว้ อา
มันก็ สัมพันธ์กับที่บอกว่าปลงก็คืออะไรปลงวาง
ที่ จริงภาษาลาวภาษาอีสานมันก็มีความหมายคล้ายๆกันเนาะ
ใช่ปลงก็คือ
ใช่
วางไว้
ปงแต่ปงทางภาคกลางน่ะปงนี่เขาเอิ้นหยังวะ
พอ
มันเหมือนปงทางธรรมะเนาะ
เออ
แต่ทางอีสานคือยกมานี่มันหนักปงไว้คือวางไว้
ปลงไว้ก็คือปลงวาง
นะครับ
ก็คือปล่อยวางนั่นเอง
เพราะฉะนั้น รากภาษาของเราอะภาษาลาวภาษานี่แหละ
FC บอกว่าภาษาลาวอยู่ทางโน้น
บ่โอเค <laughs> ภาษาลาวเนาะ
เออ
หรือภาษาทางอาเซียนเรานี่มันจะมีรากฐานคล้ายๆกันมาจาก ส่วนใหญ่ก็เป็นพุทธศาสนาหรือพราหมณ์เนาะแม่นบ่มื้อนี้เราคุยกันสบายๆเนาะบ่มีหลักการอิหยังดอก <laughs> อากาศ
ยังเนาะมันอากาศดี ฝนตกด้วยทางอีสานอุบลฝนตกนะคะ
อ่า บ่รู้ว่าทาง
ใน FC เขาถามว่า
ว่า
ทำไมช่องของคุณครูรัฐทำไมทำมาไม่กี่ปีคนทำไมถึงติดตามเป็นตั้ง 25,000
1
20,000เกือบ 5,000
5,000แล้วตอนนี้นะ
5,000 แล้ว
25,174นะ
25,174ทำมาไม่กี่ปีทำแบบไหนทำวิธีการไหนมีเทคนิคอะไรดีๆบอก FC หน่อยนะคะก็บ
อ๋อได้
อกให้ชัดเจนเลยไม่ต้องไปแก๊กไปกักอยากให้ทุกคนมีรายได้เหมือนเราอยากให้ทุกคนเสียภาษีเหมือนเราจะได้ช่วยกันพัฒนาประเทศเรานะคะเอา
บ่ ถามว่ามันยากไหม
ให้ลองพูดให้ FC ฟังหน่อยเขาถามมา
เนาะอัน อยากได้คนติดตามบ่ครับก็เว้านำ FC ม่วนๆนะคือเราเว้ากันนี่แหละครับ
<laughs> คือเขาบอกกันเนี่ย
FC เพิ่นก็สิสนใจเพิ่นว่าโอ๊ย อันติดตามเบิ่งแม่ใหญ่อันนี้ก็น่าเลาคือเสียงก๊ากๆแท้อิหยังประมาณนี้ครับเนาะมันก็บ่ได้ยากหรอกนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วเอาธรรมชาติของเรานะครับขายตัวตนของเราเนาะบางคนเขา อาจจะชอบตัวตนเว้ากากๆเขาก็ติดตาม บางคนเขาก็ มักเสียงเว้าอ่อนๆหวานๆอ่อนๆเขาก็ติดตามมันก็ประมาณนี้ล่ะครับ ส่วนเรื่องคลิปว่าเขาจะติดตามเราหรือบ่ติดตามเรานะครับมันขึ้นอยู่กับ คลิปของเรานำและความสนใจของผู้ชมนำนะครับอย่างช่องเราก็เป็นคลิปวัดคลิปวาเนาะครับคลิปวัดคลิปวาคนที่จะมาติดตามเราก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวก วัยรุ่นตอนปลายเนาะแม่นบ่ คลิปวัดคลิปวาประมาณนั้นแล้วก็มีเทคนิคอีกอันหนึ่งนะเบิ่งเวลาก่อนว่าสิบอกหรือยังเนาะบ่ทันบอกสิบอกท้ายๆคลิปยังมีเทคนิคที่สุดยอดอีกอันหนึ่งนะครับจะทำให้เราได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้น
สุดยอด
ค่อนข้างจะแน่นอนนะแน่นอนนะแต่ยัง
คนติดตามทุกวันใช่ไหมอันนี้แต่ตอนนี้ยังไม่บอกใช่ไหมต้องมาบอกท้ายคลิป
ใช่ อันนี้ ยังไม่บอกเราจะบอกท้ายๆคลิป <laughs> อย่าลืม
ต้องดูถึงท้ายคลิปนะ
<laughs> ที่สำคัญนะครับก่อนจะมีคนติดตามท่านท่านต้องติดตามเราก่อนถูกไหมแล้วเราจะบอกเทคนิคให้เนาะนั่นแหละเดี๋ยวเอาท้ายๆคลิปตอนนี้5นาทีแล้วนะครับคลิปนี้เราจะกะจะทำสัก10นาทีเนาะ
ก็ใช่คลิปนี้เราจะทำ10 นาทีคลิปสั้นๆอย่าให้ยาวมากเพราะว่าถ้ายาวมากเป็นยังไงคนดูก็ เบื่อที่จะไปดูใช่ไหมคะ
เบื่อ เบื่อที่จะไปดูเนาะ
แล้วก็ คลิปสั้นๆน่าสนใจนะคะ ยิ่งคนไม่มีงานประจำเนาะ
อา
ทำเลย
อุ๊ยคนไม่มีงานประจำเนี่ย
เรานี่ติดงานประจำ
เหมาะมากเลยกับการทำยูทูบนะครับคุณนั่งคิดคอนเทนต์ได้ทั้งวัน
เออ ค่ะ
จริงๆนะครับ
เราน่ะมีงานประจำพอเสาร์อาทิตย์เราจะออกก็มีงานจรมาอีก เราก็ไม่ได้ไป
เออ
เพราะว่าภาระหน้าที่เราเยอะ
เนาะ
ก็ทำ
จริง
ก็โชคดี
อ๋อครับพอดี
<laughs>
อะ
ก็ต่อเลยไม่ใช่ต่อเลยค่ะก็ไม่รับโทรศัพท์มีสายเข้า
ต่อเลยเนาะต่อเลยเนาะโอเค พอดีมีสายเข้าแต่เราไม่รับนะครับ
ไม่รับ
เราทำเพื่อ FC เราจะไม่รับเดี๋ยวเราค่อยโทรกลับเอาเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่เพราะว่า
นะครับ อืม
เราทำรายได้เสริมหลายอย่างว่างั้นเถอะเออ
หลายอย่าง คือ เหมือนที่ครูรัฐบอกตอนแรกนะครับว่าเราไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งเดียวนะครับไม่ใช่ว่าเรามีได้เรามีช่องทางมีรายได้สิ่งนี้แล้วสิ่งนั้นเราไม่ต้องทำมันไม่ใช่นะครับ
สิ่งใด
จริงๆแล้วเรามีรายได้เขาเรียกว่าท่อเนาะ ท่อเงินอะไรประมาณนี้
ท่อเงินหลายๆท่ออยู่แต่ละท่อก็ปิ๊บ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 ปิมปิมปิ๊บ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 อยู่เออใช่ใช่
อา อา อ้าวก็ดีดีกว่ามีท่อเดียวถูกไหมถ้าเกิดท่อเดียวมันตันทำไงได้เรายังมีท่อสำรองเนาะ
ใช่ ก็ มีท่อสำรองอีก3-4ท่อ
3-4ท่อนะ
แต่ยังไม่ไหลเข้ามาเยอะอย่าง YouTube นี่ก็ค่าน้ำค่าไฟ
อาๆเราก็ทำอีก
เราก็ทำอย่างอื่นอีกที่ไม่ผิดกฎหมาย
ใช่ถูกต้องทำได้เลยครับ
ใช่ไหมเราทำค่ะที่ไม่ผิดกฎหมายนะคะ
อืม ก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต่อภาค2ดีไหมว่าจะ ยังไงเนาะ
มันเป็นยังไงเรานี่กล้องคุณเป็นยังไง
กล้องมันเพี้ยนๆอยู่เนาะโอเคแล้วต่อภาค2อะ ทีนี้เรามาสรุปกันเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใดที่คนติดตามมันจะได้มาเนาะครับ
แล้วแต่เจ้าแล้วเจ้าก็สรุปไปเลยเพราะว่าข่อยบ่ฮู้นำว่า
เออบ่ อ๋อบ่รู้นำโอเค
เจ้าเฮ็ดวิธีใดเพราะว่าข่อยนั้นมีแต่นอนให้เจ้าเป็นผู้เฮ็ดวิธีใดคนยังติดตามมาบะเดือนหนึ่งเป็นร้อยคนแม่นบ่
<chuckles> อืม แม่นเดือน
เจ้าเฮ็ดวิธีใดบอก FC ใน FC เขาถาม
เฉลี่ยแล้วเดือนละ100คน
เดือนละ100กว่าคนบางเดือนตก500ก็มีเด้
คือหนึ่งล่ะคนจะติดตามมาก็คือคลิปเราน่ะมีคนเบิ่งหลายนะครับ โดยเฉพาะตัวคลิปคลิปนั้นต้องเฮ็ดให้น่าสนใจมีคนเบิ่งหลายและที่สำคัญคือเราต้องไปเบิ่ง
น่าสนใจ
หมู่เรานำหมายถึงว่าเรากลับไปเม้น
ที่เขาเม่นเข้ามามันเถอะ
เพื่อนๆที่เขาเม้นเรามาน่ะครับเรากลับไป
เขาไปตอบเขา
ตอบเขาเนาะไปตอบเขาไปให้กำลังใจเขาแบบนั้นล่ะครับเขาก็จะกลับมาหาเรานะครับแล้วก็ มีการติดตามไปหาเขาแต่ว่า มันจะมีข้อควรระวังอยู่ข้อหนึ่งนะครับบ่แม่นว่าเขา พอสมมุติว่าเราไปเม้นเขาจั่งซี้ เขาจะติดตามเราเลยมันก็เป็นบ่ได้มันจะผิดกฎยูทูบนะครับมันจะผิดกฎที่ว่าแลกเปลี่ยนกัน มันบ่แม่นนะครับก็ คือให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับเราไปเบิ่งหมู่พวกเราเบิ่งไปเบิ่งมาหลายๆนานๆทีเราก็ไปกดติดตามเขามั่งนะครับหมายถึงว่ามีการสื่อสารนะครับ ยูทูบน่ะจุดประสงค์ของเขาก็คือ เป็นชุมชนนะครับเป็นชุมชนที่จะสื่อสารกัน มีการนำคลิปมาตอบโต้กันสื่อสารกันหมายถึงว่ามีหยัง ก็นำเสนอกันนะครับ แล้วก็นำเสนอออกสู่สาธารณะหมายถึงว่าคนเข้ามาเบิ่งเราเขาก็สิ ติดตามเราก็มีแล้วก็ในหมู่พวกเราก็จะ เพื่อนในยูทูบน่ะเพื่อนในยูทูบนะบางคนนะครับเราบ่รู้จักกันเลยแต่ว่าในเมื่อเราเฮ็ดยูทูบอะเรารู้จักกันโดยการมาคอมเมนต์กันมาให้กำลังใจกันนั่นคือสิ่งที่ทำให้ ได้คนติดตามเพิ่มนะครับ
ได้คนเพิ่มคน ตามก็
โดยเฉลี่ยแล้วช่องครูรัฐนี่ก็ เดือนละ100คนเนาะ แต่ว่ามีคลิปใดเด่นขึ้นมาก็โอ้โฮคลิปนั้นก็คนติดตามบางทีเป็นพันนะ
ก็สรุปว่า
อืม
เขา บอกกับเฮาเฮาบอกกับเขานั่นล่ะเอ้า
เราคุยกันน่ะสรุป
คุยกันถ้าสมมุติว่าเขามาเห็นของเฮาเขาว่าดีจังซั่นจังซี้เฮาบ่ขอบคุณเขาเฮาบ่หยังเขาก็คือเฮาโต้ตอบกันถามว่ากินข้าวหรือยังบ่ตอบจังซี้ความรู้สึกคนถามสิเป็นจั่งใดก็คือกันเขาเข้ามาเห็นเฮาโอ๊ยสวยงามแล้วก็ขอบคุณครับจังซี้นะมันเป็นการปฏิสัมพันธ์ระหว่าง คนดูกับคนทำคนเอาให้ดูอย่างนี้มันมีปฏิกิริยาสัมพันธ์กันมันมีผลทางจิตใจเนาะ
เออ
ทุกท่านก็ เฮ็ดไปอย่าท้อค่ะให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่าลืมให้กำลังใจคุณครูรัฐแหน่เด้อค่ะเพราะว่า
อย่าท้ออย่าท้อให้กำลังใจ แล้วคุณครูรัฐก็ยังต้องการคนติดตามแล้วก็ต้องการยอดวิวอยู่คือกันนะครับ
ต้องการคน ยอดวิวอยู่คือกันเพราะว่า
เพราะฉะนั้น พวกเราก็เรียกได้ว่ายูทูบเบอร์บ่ว่ามือใหม่มือเก่านะครับ
ให้กำลังใจ
สิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือยอดวิวแล้วก็ผู้ติดตามแล้วก็กำลังใจนะครับ เนาะครับ
ได้อีหลี บอกได้เลยการันตีเลยว่าได้อีหลีถ้าเข้า
ยูทูบเขาจ่ายจริงครับ
ถ้าเข้าตามหลักเกณฑ์นี่ได้จริงๆ
ตามหลักเกณฑ์คือเราไม่ต้องไป
แต่
แลกเป็นดอลลาร์แลกเป็นเงินบาทเงินบาทแล้ว
เขาโอนเป็นเงินบาทมาเลยหักภาษี
โอนเข้าบัญชีเลยนะครับหักภาษีถูกต้อง
ด้วยคุณครูรัฐก็อยากเสียภาษีเยอะๆเดือนละเป็นแสนยิ่งดีเสียภาษีให้รัฐชอบนะคะก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะที่เรารู้ที่เราสังเกตดู
นะที่จะ
YouTube AI นะคะจับ ใช่ไหมคะ AI ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่า
AI เขาเก่ง
เขาเก่งกว่ามนุษย์ธรรมดาก็
อย่าทำผิดกฎนะครับ
อย่าทำผิดกฎถ้าผิดกฎก็ถูก ไปตามกฎเหมือนกันนะคะ
เขาก็แต่เขาเยี่ยมมากนะหมายถึงว่าถึงเราทำผิดกฎครั้งแรกนะเขาก็แจ้งเตือนก่อนนะครับน่าจะประมาณ3ครั้งหรือ4ครั้งเขาถึงจะปิดช่องเรานะ
ก็เตือนก่อน แต่เราก็ยังไม่เคยทำผิดกฎเราทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะคะก็เหมือนที่เราพูดธรรมะ แรกๆว่าอย่ายึดติดกับอะไรนะคะอย่ายึดติดทุกสิ่งบนโลกนี้ไม่ใช่ของเรานะคะทำจิตใจให้สบายนะคะอยู่อย่างมีความสุข ก็เวลาว่างแทนที่เราจะเสียเวลาทิ้งไปแต่ละวันแต่ละวันเราก็ทำ คอนเทนต์ลง YouTube ไปเงินมันก็จะตามเรามา5
คอนเทนต์ลงยูทูบไปเนาะ
บาท10 บาทเป็นเงินเราทั้งนั้นค่ะเก็บเอาเลยค่ะ
เป็นทั้งนั้น ที่เขา
เศรษฐีเขาก็รวยจากเก็บเงินสลึงนี่แหละค่ะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะคลิปนี้ก็
แล้วสำหรับคลิปนี้ก็คงสวัสดี
คงสวัสดีค่ะ
FC ทุกท่านนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ